สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ย พ้อกันยามเที่ยงพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ สวดถ้วยพู้นเลย แกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ใบ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้บง ยายไปหา ถ่ายายก่อนคราวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่กิน กินบ่
สวดคักสวดแน่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ มื้อนี้แดดเด้อพี่น้องเอ้ย แดดเมี่ยงๆ เด้อมื้อนี้นะ แดดเมี่ยงๆ พี่น้อง แดด แต่ว่าเมื่อคืนนี้ริน ตกรินซื่อๆ ยายมาแต่เลี้ยงงัว โอ้ ไก่นอนตากปีก ฝนสิตกอีกแล้วเนาะ ขึ้นมากินข้าวซะก่อนแม่ แกงหน่อไม้อันฮ้อนนี่ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มือกล้องพุ่น โอ้ย โอ้ย ลูกข่อย ลูกข่อย โอ้ นั่น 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 ขี้ดื้อ สิหย่วงได้บัด เอ้า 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 สิปีน เอ้า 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 <laughs> โอ้ ได้ <laughs> โอ้ โอ้
โอ้ย ห่วงก็บ่เป็นบาดนี้ ข้างมันสูงก็บ่ข้างมันติ
มาพี่น้องมาเด้อ
ช่วยปะลุง
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อันนั้นบ่ได้สอหยัง สอแต่อยากเล่นน้ำ เอา เอา กินข้าวเด้อพี่น้อง ข้าวตอนเที่ยง ข้าแต่ลูกกับหลาน มาเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ แกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกัน แกงหน่อไม้ เอาหมากกระถินนะมากิน กินแกงแล้ว
มา เยอะเลยนะ
ที่ไหนเนี่ย
อ่ะอยู่เย็นไง
แกงหน่อไม้ยายไปหามื้อเช้า
เทิงหาเห็ดเทิงหาหน่อไม้ หน่อไม้ก็ใส่ถุงยาง
FC ถามหายาย ยายไปไสคือบ่เห็นว่าซั่น แม่สาวบัวไลไปไสคือบ่เห็น บ่อยู่ซื่อๆดอก มีแต่ไปก็ไป
มาแต่หาหน่อไม้กินข้าวแล้วก็ไปเลี้ยงงัว เอาก็มา
ว่านก็ไปหาขี้ซี่
ว่านก็ไปหาขี้ซี่ ซี่ก็อึด พวกไม้เขาบักนำเบิดล่ะ เลี้ยงงัวก็บ่มีบ่อนเลี้ยง เอาเลี้ยงนำหนทาง
ไล่ไปตามหนทาง
เดี๋ยวมันว่าแล้วบ่เนี่ย
มันมีโค
เช้านี้ไปหาเห็ดกันหนึ่งไว้
นี่จะต้มยำ
ช่วงนี้เห็ดออกหลาย เห็ดหยังก็ออก
กินข้าวสิไปหาเห็ดอีก
ทางเบิ่งพี่น้อง ปานนั้นบางเทื่อกินข้าวกับมื้อกินพร้อมกัน บางเทื่อแบบว่า เอ้า แม่สาวบัวไลไปไสบ่ ทางนั้นบ่ได้ตั้งต่อ พี่น้อง ตั้งต่อแต่เล่นแต่น้ำ
หน่อไม้ก็บ่ได้อึดหน่อไม้
เพิ่นหาก็หาบ่หลายกอเด้นี่
ก็ไปทั้งหลังทั้งหลังอยู่ ทั้งหน่อไม้ไล่หน่อไม้บง ถ้าแม่นอยู่ใกล้สิมาเอิ้นไปถ่ายคลิป หน่อไม้สี่ห้ากอก็พอแกง
เพิ่นไปมันสิอยู่ใกล้ๆเด้อ ติดบรรณาการพุ่น ไปโคกไปป่านี่บ่ย่าน บ่ต้องย่านหลง บ่มีคำว่าหลง
มีแต่คำว่าลืม
ไปบ่พวกนี้ไปหาเห็ด
พวกบ่เคยไปหาเห็ดจักเทื่อ
โอ้ย แล้วพวกเห็นพ่อเห็นแม่บ่จักเห็ดสิกิน ทั้งเห็ดเบื่อทั้งเห็ดบ่เบื่อ เห็นแต่อยู่กะต่า
มีแต่หน้าที่ล้างก็กิน
โลด เนาะ มันสิบ่ได้ไถแล้ว
หยัง หือ หือ
เอาอื้อ
ทำไม
ฮะ เอามาขึ้น
อื้อหน่วยนะ
อันนี้เราบ่ได้ตากเห็ดอันนั้นแล้ววะ
ขั่วเฮาก่อน อื้ออ่อน
มึงกินละ บางคนก็บ่ต้องถามหาน้องมีเด้อ น้องมีย่านกล้อง น้องมีย่านกล้อง ผู้สาวย่านกล้อง สิย่านหยัง มีกล้องไหม มีกล้อง
บ่ได้เล่นน้ำ บ่ได้แล้ว
บ่ได้เอามาสวดตัวใครนะ
แล้วก็กล้องมันมีเนาะ
พริกเลย
ถ้าไว้ทุบ ได้บ่แม่ตู้เย็น
พริกเลยได้ ตบเลยบ่
แล้วไว้ทุบ
ปิดแล้วก็ปิดแล้ว
ลาเลยเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี
มัน